ขอสวัสดีพี่น้องนะครับ และพี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศนะครับ และพี่น้อง ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ พี่น้องเห็นแล้วใช่ไหมครับ ที่ผมลงในภาพที่ผมโดนสู้สลิมลุมด่า กระจายของวันนี้ครับ เข้าของของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาครับ เมื่อเวลาสองทุ่มครับ ซึ่งผมเพิ่งมารู้ตอนที่พี่น้องเสื้อแดงส่งมาให้ผม แล้วพี่น้องส่งให้ส่งมาอีกว่าภาพนี้มันไปได้ยังไง แล้วภาพนี้มันเป็นภาพที่ผมใส่เสื้อสีขาววันนี้ด้วยครับ วันที่สามวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาครับ ซึ่ง ผมเล่าแล้วคุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมก็แล้วแต่คุณครับ แต่เรื่องนี้ผมมีหลักฐานให้คุณเรียบร้อยแล้ว และผมเอาหลักฐานนี้ไปให้กับพี่น้องเสื้อแดง ชื่อคุณอ้อย นะครับหนึ่งคนแล้วครับที่เป็นเพื่อนผมที่เจอที่วัดธรรมกายนะครับ ผมได้ส่งไปแล้วครับเดี๋ยวพี่น้องจะรู้ครับว่าสิ่งที่ผมเจอคือ นะครับ ผมจะพูดแล้วพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่พี่น้องครับแต่ผมเจอแล้วครับ แล้วผมแค้นด้วย ผมผมต้องเอาคืนนะผมฟ้องร้องแน่นอนเพราะผมเดี๋ยวผมจะไปปรึกษาทาง ทาง ทางเพื่อนๆแล้วทางผู้ใหญ่นิดนึงครับ ซึ่งพี่น้องจำได้ไหมครับ ที่ พี่น้องเคยดูไหมครับ คนแดนไกล นะพี่น้องจำได้ไหมครับ คนแดนไกลนะครับ ผมไม่รู้นะว่าค่าคลิปนี้ไปถึง ไปถึงพี่แหม่มเมื่อไหร่พี่แหม่มต้องจำได้ว่า ผมไม่มีทางที่จะใส่ร้าย ก่อนที่ผมจะส่งภาพไปให้กับไอ้เล็บบ้านฉางเนี่ยนี่คือนะที่ที่ผมนะไอ้เล็บบ้านฉางว่าคุณทำไมทำแบบนี้ แล้วเขาตอบไงมาว่าเขาบอกว่า เยอะไป จบไหมขอโทษไอการขอโทษของไอ้เล็บบ้านฉางครับที่ที่เคยทำงานคนแดนไกลครับ และตอนนี้ได้เอารถโลโก้ของ ช่องยี่สี่มาแปะเนี่ย นะครับ ซึ่งสมซึ่งไม่สมควรมาแปะได้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเล่าเลยดีกว่า ซึ่ง พอผมได้มาจากปุ๊บ ภาพนี้ผมจำได้เลยว่าว่าผมถ่ายวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเวลาเก้าโมงเช้า หรือว่าเก้าโมงครึ่งนะครับ ผมให้น้องคนถ่ายให้ผม นะครับ และผมก็ ผมไม่รู้นะ ผมให้พี่น้องเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ผม ไม่เคยมีสันดานที่จะเอารูปพี่น้องคนไหน ไปส่งให้สลิมอ่าน และไปด่าและให้สลิมมารุมด่าแบบนี้ และตอนนี้ผมโดนด่าชิบหายเลยครับ เพราะสลิมด่า ใช่ถึงแม้ผมเคยด่าพี่น้องเสื้อแดงกันเอง แต่ผมไม่ได้ระบุ หรือผมได้ไปแอบถ่ายภาพของพี่น้องไปถ่าย แล้วก็เอาภาพไปให้กับพวกสลิมอ่าน ไม่ใช่ผมครับ ไม่ใช่สันดานผมครับ ถึงแม้ผมจะน้อยใจแต่ผมก็ต้องขอโทษ แต่ผมไม่เคยนึกไม่ถึงเลยว่าผมจะโดนกับตัวเองครับว่า ไอ้เล็กบ้านฉางครับ เอาภาพผมไปให้สลิมอ่าน และสลิมก็ด่าผมเสียหาย และผมไม่สามารถตามหน้ามันได้เพราะมันใช้แบบอวตาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไอ้เล็กทำกับผมแบบนี้ วันนี้ที่ ที่เอารูปไปให้กับไอ้สลิมอ่านนะ ก็เลยบอกให้รู้ว่า ไอ้เล็กบ้านฉางหรือพี่น้องบางคนนะครับอย่าเพิ่งไว้ใจกันเองครับซึ่ง ผมก็เลยบอกให้เพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นถอนกำลังออกมาเพราะตอนนี้มันมีหนอนไส้ศึกแล้ว นะครับคือไอ้เล็กบ้านฉางครับซึ่งผมได้บล็อกเฟซไปแล้วแต่ว่าผมจะจำหน้าอยู่ว่าไอ้นี่นะครับ ผมเคยเมื่อครั้งที่แล้วผมไปนะครับครั้งที่แรกผมไปก็ดีนะครับ ตอนเช้า ตอนเมื่อวานซืนผมไปก็ดีตอนแรกผมดี ตอนเย็นเนี่ยที่ผมจะกลับมาที่ชลบุรีเนี่ย ผมจะอาบน้ำเขาให้จะรูปมาแต่ผมมารู้ก็อึกตอนที่พี่น้องเสื้อแดงส่งภาพมานี่แหละมาให้ผมและผมจำได้เลยว่าไอ้เล็กเป็นคนถ่าย เป็นคนให้น้องถ่ายด้วยซ้ำไปนะครับนึกไม่ถึงว่าไอ้เล็กบ้านฉางมันเป็น มันเป็นคนส่งภาพผมไป ฮะอยากถามถึงมึงนะ กูฟ้องมึงแน่ถึงแม้ว่าแล้วสลิม ฟ้องมึงแน่นอนสลิมมันเอาภาพกลับมาเล่าใหม่ ด่าผมเสียหายเลยว่าไปแดกข้าววัดธรรมกาย ขายยาบ้าไหมทั้งทั้งกูไม่เล่นยาบ้า ไม่เคยเล่นยาบ้าด้วยซึ่งคำนี้คือคำนี้ใครอยากรู้ว่าสลิมด่ายังไงเพราะไอ้สัตว์นรกคือไอ้เล็บบ้านฉางที่เป็นผัวของไอ้ ของพี่แหม่ม หรือว่าไอ้แหม่มครับที่เป็นคนที่เคยทำงานคนแดงไกลของคันธศิลป์น่ะ นี่แหละครับนี่คือไอ้สัตว์นรกตัวนี้ครับที่เป็นคนเอาภาพผมไปไปให้สลิมอ่านพี่น้องไม่ พี่น้องไม่ต้องเชื่อผมครับแต่ผมบอกกับตัวเองแล้วครับผมจะด่าใครผมจะว่าใครผมต้องมีหลักฐานครับแต่นี่ผมมีหลักฐานแล้วผมส่งให้มันดูแล้วไลน์ทางไลน์ครับ แต่ไลน์ผมยังไม่ล็อกครับผมดูแล้วแล้วเขาบอกโทษผมขอโทษไม่ได้ครับผมต้องฟ้องคุณด้วยเพราะผมเสียหาย ด่าผมเสียหายอย่างนี้เลยอ่ะ สรุปแล้วนะครับ เล็กบ้านฉางครับเป็นบุคคลอันตรายนะครับอย่าไว้ใจอย่าให้มันถ่ายรูปครับเหมือนผมผมโดนแล้วครับวันนี้ครับ พวกคุณไม่เชื่อผมก็แล้วแต่คุณแต่ผมโดนแล้วครับ ซึ่งครั้งก่อนที่ผมโดนติดคุกเรื่องไอ้จิติพรน่ะก็เพราะเพราะไอ้เล็กบ้านฉางเป็นคนให้ผมมาแฉครับขอให้รู้เลยว่าผมมาแฉ และผมจะไม่ยอมหยุดเรื่องนี้แน่นอนครับ นะครับผมจะไม่ยอมหยุดเรื่องนี้เพราะผมเสียหายมากนะตอนนี้ สลุมทลินลุมด่าผมครับแต่ผมก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรหรอกแต่ผมแค้นสุด ไอ้พวกเดียวกันอีกที่หักหลังกันเองครับ ขาย ขายแม่งขายข้างข้างเพื่อนที่เคยต่อสู้กันมาด้วยกัน แล้วที่ไอ้เล็บบ้าน ไอ้เล็บบ้านฉางเนี่ยผมก็เคยรักมันเหมือนพี่ไม่เคยหักหลังช่วยมาตลอดช่วย แล้วก็รักเหมือนรักคือยกมือตลอดแต่วันนี้ผมรู้ว่า มันคือไส้ศึกที่ส่งภาพพวกผมไม่รู้ว่ากี่คนไม่รู้ว่าจะโดนกี่รายแล้วที่ส่งภาพไปให้สลิมดา ผมเลยบอกให้พี่น้องที่ที่ ที่ไปด้วยกันอ่ะ ถอนกำลังมาซะไม่ต้องไปช่วยแล้วเพราะว่าไอ้ไอ้เล็บบ้านฉางอ่ะถ้าผมอยู่ตรงนั้นผมบอกตรงนั้นผมขอกระทืบให้ตายหนึ่งทีครับ ผมบอกแล้วผมเกลียดมากไอ้พวกที่ขายพวกพวกอุบลการกินกันเองครับ ท่านทักษิณจะรู้ไหมว่าไอ้เหี้ยมันเหี้ยแค่ไหนแล้วกูฟ้องแน่กูไม่กลัวแล้วมึงจะใหญ่แค่ไหนแล้วแต่ถามพี่แหม่มว่า ผัวคุณเนี่ยมันเลวผมนับถือมาตั้งนานแต่มันทำอย่างนี้ คลิปนี้นะครับผมไม่รู้ว่าพี่น้องจะพี่น้องจะวิจารณ์ผมยังไงครับแต่ผมมีหลักฐานผมมีพยาน และผมส่งให้พยานเรียบร้อยแล้ว ผมมีภาพ ภาพของวันที่สิบเอ็ดที่ผมไปที่วัดธรรมกาย นะครับไปถามมันได้เบอร์ไอ้เล็กอะไปไปถามมันได้คนดังไม่ใช่เหรอคนดังของคนของคนแดงไกลไม่ใช่เหรอ ไอสัตว์แต่แม่งกลับมาหักหลังเสียเอาภาพกูไปให้สลิม นี่มันเหี้ยไอสันดาน ชาติชั่ว เมื่อไหร่กูเจอมึงนะกูมึงแน่แล้วกูไม่หยุดแฉมึงแน่เพราะมึงอะเป็นคนต้นเหตุที่ที่ทำให้กูติดคุกเรื่องเกี่ยวกับจิตพรมึงอะเป็นคนบอกเขา ไอ้เล็กบ้านฉาง กูไม่เคยหักหลังพวกมึงแม้แต่คนเดียวพี่น้องเสื้อแดงกะหรือว่าพี่น้องใครๆทั้งนั้นกูไม่เคยทั้งหลังใช่กูเคยด่าแต่กูไม่เคยเอาใครไป เอาใครหรือว่าเอาภาพใครไปส่งให้สลิมอ่านแล้วมันเอาแล้วไอ้สลิมก็เอาภาพเนี้ยไปลงให้กับไอ้เพจของไอ้โรสไอ้โรสอิสระซะด้วย ตอนนี้กลายมาผมโดนด่าเละเทะเลยครับ ผมเสียหายครับพี่น้อง นะครับผมแค้นมากครับผมบอกตรงผมเอาเรื่องแน่นอนผมจะเอาเรื่องให้ให้ถึงสุดผมสงสารพี่แหม่มนะ พบได้ไงว่าไอ้ไอ้ไอ้ผมจังไรอย่างนี้และฝากถึงไอ้เล็กบ้านฉางนะ ที่เป็นคนที่เป็นผัวแล้วว่าพี่น้องจำได้ไว้แหละที่จะทำนิ้วเงี้ยเงี้ยเงี้ยพ่องตายสัตว์ มึงเอาโลโก้ออกไปซะเป็นนั้นเดี๋ยวกูจะตามที่ ที่ช่องยิบสี่ด้วยมึงกับมันใช่ศึก ตัวจริงเลยนะครับ ขอให้คลิปเนี้ยให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเองว่าผมพูดจริงหรือไม่จริง ผมไม่มีเหตุอะไรหรอกที่ผมจะมานั่งด่าไอ้เล็กบ้านฉางว่าที่ผมเคยเรียกพี่ นับถือเหมือนพี่มาตลอด เคยช่วยผมด้วยแต่วันนี้กลับหักหลังผมเอาภาพให้สลิมอ่าน นี่คือความเหี้ยของไอ้เล็กบ้านฉางครับ นะครับผมเจ็บใจผมจะไปช่วย กับตัวแบบนี้ แต่โดยยังไงผมก็ยังเป็นคนเสื้อแดงเหมือนเดิม ไม่เคยคิดหักหลังขอให้พี่น้องเสื้อแดงระวังคนคนนี้เป็นบุคคลอันตรายที่ผมลงลงไว้ครับลงหน้าเฟซนะ เจอเมื่อไหร่กูเอาแน่ มึงจำไว้เดี๋ยวพวกมึงทำให้กูเสียชื่อเสียงแล้วกูจะฟ้องมึงด้วย ฟ้องฟ้องพรบคอมพิวเตอร์มึงจะฟ้องกูมึงฟ้องเลยเพราะมึงทำกูก่อนเองไอสัตว์นรกนะครับถ้าคลิปนี้ไปถึงคนเสื้อแดงที่ต่างประเทศนะขอให้ระวังไอเล็กบ้านฉางที่ทำงานที่เคยทำรายการของคนแดงไกลของท่านทักษิณนะไอ้นี่นะครับผัวมันเป็นคนส่งภาพไปให้สลิมอ่าน นะครับถ้าไงผมขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับผมโมโหครับเจอกันแน่สัตว์นรก